The future. The future.
วันนี้เราก็อยู่โชว์รูมอีซูซุพิษณุโลกโฮนตึงนะครับสาขาบ้านคลองสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้นะครับมีงานทดลองขับ d m a x ที่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2002 คนที่อยู่ข้างๆผมนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับคือพี่บุ๊กนี่เองนะครับที่จะมาทดลองขับรถเป็นคนแรกเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะไปทดลองขับนะครับ ผมจะสอบถามความรู้สึกพี่บุ๊กนิดนึง
ได้ครับ
นะครับว่ามีความคาดหวังกับอะไรบ้างนะครับในตัวของเครื่องยนต์ใหม่เครื่อง 2002เนี่ย
ตามที่ได้ติดตามข่าวมานะครับ
ครับ
รุ่นใหม่ที่ออกมาเครื่อง 2002บล็อกใหม่ แล้วก็มาด้วยเกียร์ 8 speed ก็เลยอยากจะมาทดสอบว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง
อืม
แรงขึ้นกว่าเดิมไหม
อ่าครับ
มากน้อยแค่ไหนนะครับ
แล้วก็พี่บุ๊กก็เป็นคนแนะนำด้วย
ใช่
แล้วปัจจุบันพี่บุ๊กก็ใช้รถอีซูอยู่นะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างที่ยังมัดใจพี่บุ๊กอยู่ว่ารถยนต์อีซูเนี่ยนะครับเมื่อพี่ใช้งานไปแล้วนานๆเนี่ยมีความรู้สึกแบบไหนนะครับ ที่ยังรักและผูกพันเขาอยู่
รถอีซูที่ที่ผมใช้มานะครับ ความประทับใจเรื่องเครื่องยนต์ที่ทนทานเนาะการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมค่าบำรุงรักษานะครับ
ครับ รักษา
ก็ต่ำศูนย์บริการเยอะครับผม
อันนี้ก็คือความรู้สึกของพี่บุ๊กดังนั้นขอตัวไปทดลองขับครับผม
Where the bass at, everybody jump. Where the kick at, everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Feel alive.
เป็นไงบ้างครับพี่จากที่ไปทดลองขับมาแล้วเครื่อง2002
เป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับ เครื่อง 2002 กับเกียร์ 8 speed ครับผมออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เกียร์ทำงานกระชับมากเลย
ในเรื่องของการออกตัวพละกำลังต่างๆ นี่เพียงพอไหมฮะ
เหลือเฟือเลยครับ 2.2 MAXFORCE
เหลือเฟือเนาะ ท้ายนี้นะครับอยากให้พี่บุ๊กนะครับฝากบอก FC อีซูนิดนึงว่าขับแล้วมันเป็นไงฮะแรงขึ้น
แรงขึ้นครับผม เกียร์ทำงานได้ smooth มาก เชิญทุกคนมาทดสอบขับรถ i s u เครื่องใหม่นะครับ 2.2 MAXFORCE นะครับ
ก็เลยอยากจะมาลองเหยียบตัวเนี้ยดู ทดลองว่ากำลังมันดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
อยากจะรู้ว่าอีซูเนี่ยมีการพัฒนาเครื่องยนต์ว่ามันจะมีสมรรถนะขนาดไหน
เราเห็น 1.9 มันเครื่องมันเล็กก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ก็พอ 2.2 ตัวใหม่มาก็จะอยากจะมาลองไงก็ใช้แต่ Isuzu มานะ ใช้แต่อีซู
ก็คือความปลอดภัยของตัวเองเนาะสมรรถนะอยู่บนท้องถนนเนี่ยใช้แล้วมั่นใจอะ
ก็ยังไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่
ถ้าเปลี่ยนถ่ายอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับเรา โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย
โอเคอยู่การขับการอะไรมันนิ่งเนี่ยแน่นเนี่ยการเซ็ตรถโอเคอยู่ช่วงนี้
การออกตัว smooth มากเลยนะนิ่มมาก เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลย
เจอตู้ขับงานเหยียบปุ๊บมันมาเลยไง
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเยอะมากๆกับรุ่นที่ผมเคยใช้อยู่นะ
ก็แนะนำอยู่ที่อยู่บ้านก็แนะนำเขาใช้กันอีสุสุกันทั้งนั้นนะนะ
รถยี่ห้ออีซูเนี่ยนะมีความปลอดภัยสูงเกาะถนน
พี่สาวคนโตก็อีสุน้องสาวคนเล็กก็ใช้อีสุผมก็ใช้อีสุก็ติดต่อมาก็ใช้อีสุใช้แต่อีสุกันหมดอ่ะสี่คันห้าคันก็อยู่อีสุหมด
ไม่ต้องไปดูแลบ่อย ก็ตามวงรอบเขาก็น่าจะเพียงพอละ
With a kick at every thumb.
ใหม่ Isuzu 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก.